เอ้ยมันออกซ้ายมา มันออกซ้ายมา มันคิดว่าแม่งตึงจัดพี่มันจับตีแล้วจับตีแล้วฆ่าเลย
โอ้สวยสวย
สอง ก็ยังม่วงอยู่เอ้ยการันตีอีกแล้วว่ะทำไมมันการันตีตลอดเลยวะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องนักลาดไลฟ์นะครับผมและวันนี้เราอยู่ในเกม RO Origin นะครับผม ก็เรียกได้ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาจัดแฟร์ใหม่แล้วก็มาลุยกันซะหน่อยนะครับอัปเดตกันนิดนึงสำหรับฮาโลวีนแพ็กเกจนะครับวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 นะครับใครยังไม่ได้ตามไปตามก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับผมแล้วก็ยังมีอีกหนึ่ง skin ที่ขายเฉพาะฮาโลวีนเท่านั้นนะครับผมนี่กดที่ RO Shop นี่เราสังเกตได้เลยผู้หญิงกับชายจะไม่เหมือนกันนะครับเรียกได้ว่า stat ก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าสวยนะครับผม มีจำนวนจำกัด limited นะครับผมนี่มีกระดูกมีหัวกระโหลกด้วยเห็นปะเดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับผมมาเปิดเจ้าตัวแฟร์กันเลยดีกว่านะครับโหดูโมเดลเป็นแบบเด็กชาวเมืองเรียกได้ว่าเท่ดูเหมือนคนมีตังค์อ่ะเข้าใจปะข้างหลังเขียนว่าอะไรเนี่ยสคูลเหรอเยดโดโคตรเท่เลยว่ะนี่มีผ้าปิดปากนะครับใส่แว่นตาใส่หมวกแล้วก็เดี๋ยวชุดเนี่ยเท่นะชุดมันแบบชาวเมืองจัดๆเลยว่ะรองเท้าใหญ่ๆเหมือนเป็นแบบลูกหนูลูกคนมีตังมาดูกันเลยดีกว่าสำหรับความสามารถของแฟชั่นนี้นะครับอันดับแรกเลยก็คือปากนะครับปากตัวนี้เนี่ยก็จาก global CD เหลือ3สร้าง Natural 2นะครับก็เอาตรงๆแล้วก็ไม่ค่อยดีกับเราเท่าไหร่กลางๆนะครับผมส่วนอันนี้นะครับผม global CD Orbi นะครับบวก12 Attack มีโอกาส 10% แต่มันเป็นการโจมตีไงเราไล่เวทซะก็ไม่ค่อยได้ใส่สำหรับเจ้าตัวแว่นนะครับสุดท้ายเป็นหมวกนะครับ2ตัวนี้จะมี Healing Receive ทั้งคู่เลยทั้งหมวกแล้วก็ชุดนะครับ2ตัวนี้จะมี Healing Receive ทั้งคู่เลยก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ล่าบอสได้ด้วยนะครับเพราะว่าทุก base level นะครับทุกๆ 7 จะสร้าง damage ต่อบอสแรงขึ้น 0.5 นะครับแล้วอีกอันหนึงก็จะเป็นเมื่อปล่อย skill 20% จะเกิด Healing Effect 5% 10 วินะครับแล้วก็โมเดลก็ค่อนข้างที่จะสวยเพราะฉะนั้นแล้วก็ไปเลยแบบที่เพ ไม่ต้องรีรอ ม่วงว่ะ10 เจลลี่หูกระต่ายแรบบิดผ้าปิดตาซากุระข้ามไปต่อครับสำหรับ roll ที่ 2 อย่าช้าเพราะเดี๋ยวเราจะไปเก็บ rank กันละของ ก็อย่างม่วงนั่นก็คือผ้าปิดตาครับไปแล้วก็แรบบิดสลีไปต่อเลยแบบไม่ต้องออกหน้าจออันนี้ยังไงก็ทองครับ ตามบท และขอหมวกกับเสื้ออันไหนก็ได้ หมวกตีบอสครับผม Healing Effect กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาอีกสักหนึ่งทองดีไหม อีกสักหนึ่งทองแล้วกันลุ้นกันสักหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเรามีไปเปิดสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับผม อะไรกันครับเนี่ยโลที่4ครับสกุระคาบพร้อมกับแรบบิทไฟโลที่5จัดไปครับ เสื้อจบ พอละพอละไม่เอาละไม่เป็นไรแว่นตานะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้เป็นของที่แบบที่เราใส่อยู่มันก็ค่อนข้างที่จะดีมากอยู่แล้วนะครับได้2ทองก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมแล้วก็ไปอัพตัวสัตว์ legend กันหน่อยดีกว่าครับว่ามีตัวอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับตัวที่ผมเลือกตอนนี้ก็เป็นด้วงกับกวางนะครับผมไปเลยไหลยาวไหลยาวสวัสดีพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมสดด้วยนะครับ2ทอง2อันกดต่อเฮ้ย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  อ่ะและพี่ๆที่รับชมอยู่นะครับไม่ว่ารับชมสดหรือย้อนหลังนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กับคลิปวิดีโอของเราด้วยแล้วก็ถ้าพี่ๆอยากจะมาเจอกันใน RO Origin นะครับก็ดาวน์โหลดได้ตามช่องทางธรรมชาติข้างบนได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนะครับ iOS Google Huawei App Store นะครับผม Oppo App Market และก็ช่องทางการดาวน์โหลดทาง PC ได้เลยนะครับจัดต่อ มันต้องได้องค์ได้อัพกันบ้างดิวะ มันจะไม่การันตีเลยเหรอใจร้ายจุงเฮ้ย ปังนกคู่ เปิดไข่อีก2ทีเอ้ยอีก4ทีครับถ้าการันตีคือ4ทีนะ1 2เฮ้ยจะการันตีจริงดิ โอ้โซฮีเอ้ยการันตีอีกแล้วว่ะทำไมมันการันตีตลอดเลยวะ Why เอ่ย every way to the การันตี now 2ดวง เยลูว่ะ Earth Spirit อะเดประเด็นนะ โอ้โหขาดอีกหนึ่งตัวครับขึ้นขั้น4ขั้น4บอกว่าเมื่อสัตว์เลี้ยงใกล้ตายจะรักษาเพื่อนที่อยู่ในอาณาเขต1ครั้งด้วยการฟื้นฟู HP และ SP 20% นะครับผม skill พิเศษระดับ4ไม่มีต้องขึ้นระดับ5แต่ระดับ5เนี่ย Gravity Field ถึง6วินาทีเมื่อเปิดใช้งาน Gravity Field จะลด damage ที่ Earth Lord จะได้รับ 60% นะครับผมก็คือท่ามันนั่นแหละ Super Gravity Field การบีบอัดอย่างรุนแรงของแผ่นดินต่อครับจะได้เห็นแสงสีแดงก่อนการันตีหรือเปล่า2ครับ3ครับ24เต็มโควต้าไปแล้ว ชิว ไม่ชิวละ ฟ้าล้วน ต่อเนื่อง ครับต่อเนื่อง 50 ครั้งผ่านไม่มีวี่แววของแสงสีแดง ครั้งนี้การันตีสัตว์ระดับ A แดง เฮ้ย เอิร์ธเหรอโอ้ อยากเป็นฮีโร่ปกป้องโลกบางทีอาจจะเหนื่อยหน่อยบักกวางเอ้าโอ้โห เฮ้ยออกก่อนการันตีเว้ยออกก่อนการันตีเว้ยไม่ธรรมดา มันต้องแบบนี้ดิวะให้มันออกก่อนการันตีบ้างให้มันได้มีน้ำมีนวลให้ชีวิตมันได้สู้ซ่าโอ้โหไกลเลยครับกวางพึ่ง148ยาวต่อเนื่อง let's go เฮ้ยออกก่อนการันตีว่ะ ไม่ธรรมดา ถือว่าดวงดีไว้วันนี้คนมีดวง นานๆจะได้เห็นที รัวเลยว่ะ31ครับ และ โอ้ อุ้ยนกฮูกกี่ตัวเนี่ยอ๋อตัวเดียวแต่ว่าเป็นเศษ3กับเศษ1วันนี้ถือว่ามีดวงนะผมว่าได้จะเสี่ยงโชคอะไรเสี่ยงวันนี้ก็โอเคนะ ลังสิตมันลายเฮ้ยโอ้โหโซฮี เฮ้ยออกก่อนอีกสักตัวดิออกก่อนอีกสักตัวดิ ทุกคนว่าออกก่อนอีกตัวไหวปะ เฮ้ย โอ้โซฮีอีกแล้วเฮ้ยดวงมันเริ่มมาว่ะ25 ใบ10 ใบ เฮ้ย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 โอ้โห นกฮูก เฮ้ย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  โอ้โหโซฮี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาละ ไม่เป็นไรแต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้แย่ขนาดนั้นอ่ะโอเคครับคลิปวิดีโอนี้ก็มาอัพ CP กันแบบนิดๆหน่อยๆนะครับผมมาร่วมแฟชั่นแล้วก็มาร่วม arena ดีกว่าวะ Moonlit ดีกว่าวะนะครับผมตอนนี้ก็ ROO นะครับมีเขาเรียกว่ากิจกรรมอีเวนต์เรียกว่า Moonlit Arena สู้แบบไม่นับของดูเล่นเพลินๆคุณสามารถเลือกตัวละครที่อยากจะเล่นได้เลยนะครับบอกเลยว่าตึงๆคือเราสามารถแบบหาทีมกับเพื่อนมาแล้วก็มาจอยเก็บ rank กันได้เก็บ rank เก็บของรางวัล season ผมว่ามันสนุกมากๆเลยนะใครที่ยังไม่ได้ลองต้องดาวน์โหลดมาลองกันได้นะฮะ
แบนตัวไหน
แบนไนท์ไปเลยพี่โอ้ยกดเลือกก่อนด้วย beginner เกินดูดิเปิดเผยตำแหน่ง
เล่นช่อง 14 เออน้องล้อหลอกมันก่อนดีจารย์ฟลุ๊ค
โอ้ดูดิ
รอเลยจารย์ฟลุ๊ครอเป็นตัวคีย์เรียกตัว carry อะมันต้องเลือกหลังอะดิ
ตัว carry จัดไปดิ
รันฮิว2 ดัน
damage พันดิ
ไหลก่อนเลย
เห็นปะฮันเรา AFK อ่ะ เนี่ยพาเราเอ้ยไอ้นี่
ไอ้
AFK
เหี้ย
เนี่ย
ลูกค้าเรา AFK แล้วดิ
เรียบร้อยหมด
จะเลยแล้วดิ้
ไอ้เหี้ยเอ ยมัน AFK ก๊อฟ
ผมโซนให้ผมโซนให้เอ้ยเอ้ยเล่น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 ในวงดิ
โยนไฟ รออยู่พี่โอ้ยไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ
โดนผมโดนผมละ เฮ้ยเดี๋ยวผมผลักให้ผมผลักให้ผมผลักให้
ไม่ไหวผมฮิวเบาฮิวเบา
สวยพี่
อุ้ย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 
โอ้ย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 ไถหลังนะดิ
มึงออกไปดิ มึงออกไปดิออกไปดิ
โอ้โหแต่ดูแดงแต่ดูแดงไม่หยุดเลยอะ
เฮ้ยให้มันเข้ามาตรงนี้ให้ มันเข้ามาตรงนี้ผมกับวิธีสามวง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 
โอ้ยพ่อค้าแม่ขายแม่ขายเยี่ยนี่ดี
โอ้โหมึงดูมันยืนนิ่งเลยเวนเด็กเวนจริง
เออนั่นแหละโยนไฟมาดิ
เรียบร้
มาดิมาดิมาดิ
อยยับว่ะ ไอ้ห่านี่แม่งไม่เล่นตัวหนึ่งไอ้เหี้ยโคตรกาก
มาดิ มาดิ มาดิมาดิมาดิโยนไฟ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วจานมันมาแล้ว
แม่ค้าโอ้มันมาแล้วเหรอทีมเราอะนะ
เออไอ้สัตว์ 12-3ได้ควาย
เออกูจะ report มันด้วยเวนเอ้ยมันมาแล้วว่ะ comeback ว่ะ
ฆ่าพระมันหน่อยฆ่าพระมันหน่อย
นี่ไง นี่ไง
พระเราก็ไม่มีเลย
นี่ไง แตกดิ
เฮ้ยเรา comeback ว่ะเรา comeback
comeback ว่ะ
เอาดิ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 
เอ้ยมันออกซ้ายมามันออกซ้ายมามันคิดว่าแม่งตึงจัดเหรอ
นี่ ผมวางกันไปที่สามวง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 
มาดิ พี่ กดไฟไล่มันหน่อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยตายเฮง
ไอ้กอบแล้วมึงเล่นพระว่ามึงจะไปดีดกีตาร์ทำหัวดออะไรวะแบนบาทไปเลยตัวปัญญาอ่อนนี้กอบไม่ต้องไปเล่นหรอกเอ้ยเลือกก่อนพี่มันเห็นตัว
เดี๋ยวไปเลือกไอ้ตัวแรกไม่รู้ใครเลือกไปผมไม่ได้เลือก
อ๋อโอเค
ผมปาดไอ้สัตว์แล้วมันปาดสามดิ
โอ้โหปัด
เฮ้ยแต่มันไม่มีซับนี่มันไม่มีซับฝั่งมันอะ
สบายสบาย
อิว
เดี๋ยวผม spider web มันกระโดดหลบไม่ได้เราก็เด้ามันเลย
อันนี้กิน หมูแล้วกินหมูแล้ว จานซื้อข้าวเหนียวไปยัง
พร้อม
กินหมูดิเนี่ย
กินหมูดิ
สักพักโดนหมูจิ้มอ่ะ
กลางแลนไฟรอเลยไอ้หนูมาดิ
เฮ้ยเฮียนี่ปาดแล้ว
เฮ้ยผมปาดแล้วผมปาดแล้วผมปาดแล้ว
มาดิหนึ่ง มาดิสองโอ้ยไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ spider web
ฮิวอยู่ ฮิวอยู่
โอ
ลวกหนึ่ง้
ปาดสอง
วิตาทีเดียว
พูม่าเท่านั้นว่ะไอ้ก๊อฟพูม่าเท่านั้นว่ะ
ปาดผมสามตัว
เฮ้ยผมลุมปาดด้านหลังมันอยู่มันไหวมันหมูมันหมูมันหมูด้านหลังไหวไหม
สวยพี่สวยสวยผมไล่ฆ่าผมไล่ฆ่าตัวที่ปาดไอ้ก๊อฟอยู่ตายแล้วตายแล้วไอ้ก๊อฟตายหมดแล้ว
ด้านหลังไหวไหม เล่นเล่นเล่นผมคุมกำเนิดมันอยู่ผมคุมกำเนิดพี่ตายกับไอ้เหี้ยนี่มันไปไม่ได้มันไปไม่ได้ผมลุมปาดมันอยู่
ก๊อฟไอ้ก๊อฟมาวางพูม่าสักสองจุด
เอ้ยเรานำแล้วเรานำแล้วไหวชิวไหวชิวหิวหน่อย
มาแล้ว
ไหวชิวไหวชิวยืนในพูม่ายืนในพูม่าไหวชิว
หิวหน่อย หิวหน่อยหิวหน่อย หิวหน่อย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 
อะไรอะไรน้องอะไร
ไหว ปาดเลย
นี่ไงโดเมน ดิสเปล
เอ้ยเอาวิมันเพื่อนเอาวิมันเพื่อนปาดเร็ว
จานเขียวเขียวเขียว
ปาดปาดมัน
วีมันจับตี
เขียวเขียว
ปาดมันปาดมันสวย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 ปาด
แล้วจับตีแล้วฆ่าเลยเออ มาดิมาดิมาดิเฮ้ยจับตีนจับตีนแอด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 จับตีนแล้วแอดแอดตัวนี้
เอาตัวนี้เอาตัวนี้มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายทีเดียวทีเดียวทีเดียวมุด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 
ตายตายตายทีเดียว
ตาย
เฮ้ยเราตาย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เรากินหมูดิ
กินหมูอะดิ
10-4แล้วดิ
เฮ้ยอะไรอะไรเวทอะไรโดเมนไปเดล้าง spider web เดินไม่ออก
หลับ
สวยสวยปาดแล้วผมปาดแล้วปาดแล้ว
ไฟยัดหลัง ตายเดี๋ยวรออะไรอ่ะ
ปาดแล้วปาดแล้ว
โอ้นี่มันจะเป็นเวทมาเจอเสก เฮ้ย spider web เรียบร้อยเอาตายไปดิ triple kill
เฮ้ยจานผมว่าเจอตำแหน่งละจานเจอตำแหน่งแล้ววะ
ตัวเดียวนี่แน่เย็ดมาเลยตัวนี้เย็ดมาเลย
เอ้ยผม main อยู่แล้วพี่
เจอตำแหน่งแล้ววะจานเจอตำแหน่งแล้ววะ
โอ
ส้วยอะดิ
เป็นไง
เออเดี๋ยวมาได้กินพอดีดิ
สบาย ไอ้กอฟมึงเล่น main ตัวนี้มึงอย่าไปดีดกีตาร์เหี้ยเป็นยาอ่อน โอเคก็ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเราเช่นเคยเกินมันคลิปวิดีโอนะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ